สวัสดีครับ เราสาวกครูหมอออนไลน์ marketing นะครับ วันนี้ผมก็จะมีนิทานนะครับ หัวข้อนิทานก็คือช่วยด้วยกูอยากรวยนะครับ ในตอน EP ที่ 1 ก็จะพูดถึง ตักน้ำให้เต็มตุ่มนะครับเราเคยได้ยินไหมตักน้ำให้เต็มตุ่มเนี่ย วันนี้มันจะเกี่ยวกับ ความรวยของเราได้ยังไงนะครับ ก็มาติดตามกันนะครับ ฝากกด ไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีความแห้งแล้ง ทั้งหมู่บ้านก็มีแอ่งน้ำเพียงแอ่งเดียว อยู่บนเทือกเขาแสนไกล แสนไกลนี่ผมเติมเองนะครับ ชาวบ้านก็ต่างเอาตุ่มมาตักน้ำ เพื่อนำไปใช้บริโภคในทุกๆวันนะครับ ชาวบ้านนี่ขยันมากเลยนะครับ ตักน้ำให้เต็มตุ่มแล้วก็มา ที่บ้านนะครับ ซึ่งระยะทางก็ยาวไกลเหลือเกินนะครับ เอาละครับ เข้าสู่ช็อตเด็ดของเรานะครับ มีนายคำกับนายมีนะครับ อันนี้ผมก็ ตั้งเองนะ ครับ นายคำกับนายมีนะครับ นายคำก็ดูทรงครับ เป็น ชาวไร่ชาวนานะครับ นายมีก็ แต่งตัวดูดีหน่อยนะครับ แต่งตัวดูดีหน่อยนะครับ เป็นคนต่างเมืองนะครับ แต่เข้ามาอยู่ในเมืองนี้นะครับ โอเค ไปต่อนะครับ นายคำก็เอาตุ่มไปตักน้ำบนภูเขาในทุกวัน นะครับ แถมมาก็คือแรงที่ถดถอย นะครับ ไปในทุกๆวันเหมือนกัน เพราะว่านายคำก็ อายุเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดูเหงื่อครับ เต็มเลยครับเหงื่อ นะครับ ทำให้ ประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิผลในการขนน้ำนะครับ น้อยลงนะครับ ปกติอาจจะ วันละ 4-5 รอบ แต่ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ 2-3 รอบนะครับ ตามแรงที่ถดถอยไปนั่นเองนะครับ ส่วนนายมีก็คิดว่า เอ้ย เราจะทำอย่างไรดี เรามันจะเอาเรี่ยวเอาแรงไปสู้ ในคำเนี่ย มันก็จะเป็นไปไม่ได้ เราจะมาตักทุกวี่ทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้ นายคำก็จึงคิดนะครับ แล้วก็ปิ๊งไอเดียนะครับ เราจะต้องต่อนะครับ ต่อน้ำนะครับ มาที่บ้านเราให้ได้ โดยใช้ท่อนั่นเอง นะครับ นายมีนะครับก็เอาข้อมูลเนี้ยไปพูดกับนายคำนะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็คิดว่านายคำน่าจะเห็นด้วยนะครับคิดว่านายคำน่าจะเห็นด้วย นะครับ แต่นายคำกลับไม่เชื่อเลยนะเป็นไปไม่ได้ impossible นะครับ นายคำก็คงไปตักน้ำบนภูเขาต่อไปนะครับ แล้วนายมีล่ะนายมีทำอะไรนะครับ นายมีก็ไม่สนใจนะครับใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับ นายมีก็เดินหน้าวางแผนในการต่อท่อน้ำจากภูเขาต่อไปนะครับแล้วก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง นะครับ นายมีใช้ทุกๆวันที่ไปตักน้ำนายมีก็ไปตักน้ำนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ไปตักเนี่ยรอแต่ไอเดียเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้นะครับ ระหว่างที่ไปตักก็เอาท่อ มาต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆนะครับ ชาวบ้านก็หัวเราะเยาะเย้ยหยันนะครับ คงไม่มีทางที่จะทำสำเร็จเป็นแน่แท้นะครับ นายมีก็สู้ต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับ นายมีก็ต่อน้ำนะครับต่อน้ำจากภูเขานะครับมาถึงบ้านสำเร็จนะครับ โอ้โหคราวนี้ นายมีไม่ต้องไปต่อแล้วนะครับ ไม่ต้องไปต่อน้ำแล้วนะครับ เผลอๆนายมีอาจจะสร้างรายได้จากการขายน้ำจาก บนภูเขาด้วยนะครับ ถือลิขสิทธิ์การสร้างรายได้ได้นะครับ ส่วนนายคำก็ อิจฉาตามๆไปนะครับรู้งี้นะครับรู้งี้นะครับ ข้อคิดนะครับ นายมีเขาก็คิดแบบคนรวยนะครับ คนรวยเขายอมเหนื่อยนะครับแล้วก็มีวินัย ในการสร้างเครื่องมือการทำเงิน นะครับส่วนคนจนนะครับคนที่ ความคิดแบบเดิมๆนะครับ เขาก็เป็นไปไม่ได้แง่ลบเราไม่มีทุน เราไม่มีเงินทุนเราจะไปขายออนไลน์ได้ยังไง นะครับเราไม่มีเงินทุนหรอกไม่มีสักบาทจะขายออนไลน์ได้ยังไง นะครับ จาก ความรู้ นะครับ ที่เราได้รับมานะครับ ประสบการณ์ที่เราได้รับจากนิทานเรื่องนี้นะครับเราจะประยุกต์ใช้ความรู้ของเราได้อย่างไร สิ่งแรกนะครับ เราต้อง รู้จักก่อนว่าเราจะสร้างเครื่องมือของเรานะครับ ในการทำเงินอย่างไรครับ เครื่องมือทำเงินการสร้างรายได้มีอยู่2แบบเราอยากได้แบบไหนนะครับ แบบแรกเราเรียกว่า passive income นะครับ passive income นี่เราเหนื่อยนะครับในระยะแรกนะครับ แต่พอเรามี หลักปักฐานแล้วเรามี สมมุติว่าเป็นทีมงานที่เข้มแข็งแล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปทำแต่มันจำเป็นที่จะต้องปั้นทีมงาน ปั้นระบบสร้างระบบสักอย่างหนึ่ง ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างผมสร้างช่อง YouTube นะครับณตอนนี้นะฮะคน Subscribe ของผมก็ยัง0คนนะฮะ แต่ผมก็ยังสร้างต่อไปนะครับ YouTube ก็เป็น Passive Income นะครับทุกคน ใคร มาดูตอนกลางคืนนะครับเราหลับไปนะครับมันก็สร้างรายได้ให้เราได้นะครับ มีอีกเยอะแยะนะครับที่เป็น Passive Income ส่วนอันที่2ก็เหมือนในคำนะครับก็คือ Active Income ก็คือคุณไม่ทำคุณก็ไม่ได้นะครับ เหมือนกับผมในตอนนี้เช่นเดียวกันนะครับที่ยังคงรับราชการอยู่นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าวันหนึ่งนะครับเราจะหลุดพ้นจากตรงนั้นนะครับเพราะว่าเราคิดว่า มันไม่ได้ตอบโจทย์เรานะครับเรา ต้องได้ เงินเดือนตามสเต็ปเท่านั้นเท่านี้นะครับแต่ ในปัจจุบันนะครับ passive income อะไรต่างๆเนี่ย มันมีช่องทางในการทำมาหากินเยอะนะครับ เงินแสนเงินล้านเนี่ย เดี๋ยวนี้สบายยิ่งขึ้น นะครับ ดังนั้น ที่ผมยกตัวอย่างไปก็คือการทำ YouTube เนี่ยก็จะเป็นช่องทางหนึ่งในการ passive income แต่คราวนี้เราทำปุ๊บเราจะต้องมีความต่อเนื่อง นะครับ มีความต่อเนื่องเราจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ตรงนี้หรือใครอยากจะไปทำธุรกิจอื่นนะครับ เปิดเพจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นการสร้างตัวตนแบบออนไลน์นะครับ กว่าคนจะรู้จักเรานะครับ อย่างน้อยปีถึงปีครึ่งนะครับ อย่างตรงนี้ผมก็ทำนะครับทำ YouTube ด้วยทำเพจด้วยฝากกดติดตามด้วยนะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งคนก็เห็นเรานะครับเราเชื่อว่านะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะ พอเก็ตไอเดียได้นะครับว่า เราจะทำยังไงนะครับให้ เราจะทำยังไงสร้างช่องทางนะครับ ในการทำมาหากินของเราได้ ที่จะเป็นช่องทางที่ยั่งยืนนะครับ ถ้าเราทำงานนะครับ เหมือนผมนะ ถึงแม้ผมรับราชการนะครับ แต่วันหนึ่งเขาก็ต้องไล่เราออกนะครับ เราก็จะได้เงินเดือนแค่ step แค่เนี้ยตาม step นะครับทำยังไงก็ไม่ถึงแสนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ดูเด็กนะครับ ค้าขายออนไลน์นะครับ หลายแสนแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็อยากฝากทุกคนนะครับ เป็นแรงบันดาลใจนะครับ เราก็ต้องพยายามทำต่อไปนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกการรับฟังนะครับ โอเค สวัสดีครับ